สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดต่อจากคลิปรายชื่อของอสูรกันเลย ที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่า ยังมีอดีต สิบสอง อสูรจันทราข้างแรมอีก สาม คนเลย อย่างที่เรารู้กันว่าอสูรข้างแรมนั้น มีการเปลี่ยนคนบ่อยมาก ถ้าเทียบกับอสูรข้างขึ้นที่มีแต่หน้าเดิมๆ ในวันนี้นะครับ เราจะมารู้จักกับ สิบสอง อสูรจันทราข้างแรมในอดีตกัน ว่ามีใครกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันก่อนเลย คนแรกนะครับ เป็นอดีต สิบสอง อสูรจันทราที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเคียวไก อดีต สิบสอง อสูรจันทราข้างแรมที่หก โผล่มาตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเก่งอะ โดยความสามารถในการตีกลองแล้วสามารถหมุนห้องได้ อีกทั้งยังสามารถโจมตีด้วยกรงเล็บขนาดยักษ์ได้อีก แต่ด้วยขีดจำกัดของเคียวไกทำให้ตัวพี่แกเนี่ยกินมนุษย์ได้น้อยลง และไม่สามารถพัฒนาได้อีก จึงถูกถอดจากการเป็นข้างแรมที่หก และโดนขีดค่าหมายเลขที่ดวงตาไป สรุปก็คือ ใครที่มุซันคิดว่าอ่อนแอเกินไป หรือไม่สมควรจะเป็น สิบสอง อสูรจันทราแล้วเนี่ย มุซันก็สามารถถอดถอนตำแหน่งได้ตลอดเวลา และนั่นก็ทำให้เคียวไก่ต้องการที่จะกินคนที่มีเลือดหายาก เพราะถ้าหากกินคนที่มีเลือดหายากนั้น ก็จะเท่ากับกินคน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คนเลย เรียกได้ว่ากินคนเดียวเนี่ย สารอาหารครบครันกันเลยทีเดียว และคนที่มาแทนเคียวไกก็คิดว่าน่าจะเป็นคามานุเอะ อสูรข้างแรมที่หกในปัจจุบันนี่แหละ ส่วนหนึ่งเลย ที่ทำให้เคียวไกถูกถอดถอนจากการเป็น สิบสอง อสูรจันทรานอกจากถึงขีดจำกัดแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามูซันเนี่ยมีนาคิเมะอยู่แล้วด้วยนี่แหละ พลังคือแบบคล้ายคลึงกันมาก แต่ของนาคิเมะนั้นโกงกว่ามากนะครับ คนละระดับกันเลยอะ ข้อมูลของเคียวไกเนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลย ดังนั้นผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนะ ขอข้ามไปที่อดีตข้างแรมคนต่อไปเลยละกัน อดีตข้างแรมคนต่อไปที่เปิดเผยมาแล้วนะครับ ก็คือ ไฮโลหรือไฮโร่ อดีตข้างแรมที่สอง ซึ่งข้างแรมที่สองที่เราเห็นในปัจจุบันไปแล้ว ก็คือโลคุโร่ ส่วนไฮโร่เนี่ยก็เป็นข้างแรมที่สองที่มาก่อนโลคุโร่ อะไรมันจะโล่โล่ไปหมด แต่ไม่รู้ว่าหลังจากไฮโร่ตายไปแล้วเนี่ย โลคุโร่เนี่ยก็เป็นคนต่อไปเลยหรือเปล่า หรืออาจจะมีข้างแรมคนอื่นมาขั้นก่อนหน้านี้ก็ได้นะ ซึ่งชื่อของไฮโร่นี้ หลายๆคนอาจจะคุ้นๆกันบ้างแหละ หรืออาจจะมีคนที่ไม่รู้จักเลยก็ได้ เพราะเขานะครับเป็นอสูรข้างแรมที่ไม่ได้มีบทบาทในภาคหลัก แต่ออกมาในภาคแยกของเรนโงคุเคียวจูโร่ คนที่ได้เจอกับอสูรตัวนี้ ก็คือเคียวจูโร่และมิสึริ แน่นอนว่ามีบทบาทมากกว่าข้างแรมในภาคหลักอีก ในภาคหลักเนี่ย มีไว้ให้มูซันกระทืบเล่น ไม่ได้มีบทบาทอะไรกับเขาเลย แต่ไฮโร่นั้นนะครับ เป็นอสูรข้างแรมที่เคียวจูโร่ต้องสังหารในการขึ้นเป็นเสาหลัก จุดเด่นของไฮโร่เลยก็คือ การใช้ปืนเป็นอาวุธ ถือว่าแปลกแหวกแนวมาก เพราะปกติแล้วในเรื่องนี้เนี่ย เรามักจะเห็นตัวละครส่วนมากใช้ดาบหรือไม่ก็พลังเหนือมนุษย์กันทั้งนั้น แต่ของไฮโร่นั้นคือปืน ไม่ได้มีแค่กระบอกเดียวด้วยนะ พกมาเพียบ เป็นไงล่ะ มาทุกรุ่นเลย ไฮโร่สามารถสร้างปืนหลากหลายชนิดออกมาจากร่างกายและกระหน่ำยิงได้ เพราะว่ามวลอสูรโลหิตของไฮโร่นั้นจะเกี่ยวกับเงา โดยเงาที่ไฮโร่สร้างออกมานั้น จะมีลักษณะเหมือนดวงตาและฟันอยู่ด้วย เขานะครับสามารถเปลี่ยนร่างกายบางส่วนให้กลายเป็นเงา ทำให้การโจมตีทางกายภาพเนี่ยไม่มีผลและดูดกลืนไป ความสามารถดูขี้โกงมากอะ่ะ สามารถเปลี่ยนจุดอ่อนอย่างคอให้กลายเป็นเงา เพื่อป้องกันการฟาดฟันจากนักล่าอสูรได้ นอกจากเงาจะช่วยป้องกันแล้ว ยังสามารถเสกอาวุธออกมาได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสารพัดปืน ระเบิด ระเบิดเนี่ยก็มีหลากหลายชนิดเลยนะ หรือดาบก็มี กระเป๋าโดเรมอนสายอาวุธชัดๆ และความสามารถเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การสร้างหมาป่าเงา เป็นหมาป่าที่ค่อนข้างโกงเลย เพราะสร้างมาจากเงา ทำให้ฆ่าได้ยากมากๆ ถ้าฝีมือไม่ดีพอเนี่ย พอฟันไว้ที่หมาป่านะครับ เงาที่ตัวหมาป่าเนี่ยก็จะดูดกลืนดาบ ทำให้ดาบติดและตกบนเป้านิ่งได้ และท่าสุดท้ายของไฮโร่หรือจะเรียกว่าท่าไม้ตายเลยก็คือ การใช้เงาปกคลุมตัวเอง และเปลี่ยนร่างตัวเองให้เป็นหมาป่า เป็นร่างที่เท่ไม่น้อยเลย แน่นอนนะครับ ว่าถ้าหากจะตัดคอร่างนี้เนี่ย ต้องใช้ทักษะดาบที่สุดยอดมากๆ ถึงจะตัดผ่านเงานี้ไปได้ และไฮโร่ยังเป็นอสูรข้างแรมเพียงไม่กี่ตัว ที่มีการเปิดเผยอดีตออกมาให้เรารู้อีกด้วย ขนาดเอ็นมูยังไม่บอกให้เรารู้เลยนะ แต่ไฮโร่เนี่ยกลับมีอดีตออกมาเล็กน้อยให้เรารู้ ซึ่งในอดีต สมัยที่ไฮโร่ยังเป็นมนุษย์นั้น เขานะครับเป็นซามูไรที่ใช้ดาบเป็นอาวุธ แต่ท้ายที่สุดนะครับ ก็โดนผู้ใช้ปืนเนี่ยดูถูกและยิงตายในที่สุด และนั่นก็ทำให้ไฮโร่สูญเสียความมั่นใจในวิถีแห่งดาบของเขาไป เป็นอสูรที่ไม่ธรรมดาเลย สามารถต่อกรกับเคียวจูโร่ที่ตอนนั้นกำลังจะขึ้นเป็นเสาหลักได้อย่างสูสีเลย ถึงจะมองว่ามนต์อสูรในการสร้างเงาของไฮโร่นั้นค่อนข้างโกงเลย คือถ้าฝึกดีๆเนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยอะ แต่ก็ดีแค่ป้องกัน เพราะในด้านการโจมตีนั้น ปืนของไฮโร่เนี่ยไม่ต่างจากปืนจริงของมนุษย์เลยอะ และข้อเสียหลักๆเลยนะครับก็คือกระสุนเนี่ยหมดได้อีกด้วย เป็นมนต์อสูรที่แปลกมาก มีการสร้างปืนออกมายิง แต่กระสุนเนี่ยดันหมดได้ เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญมากๆเลยของไฮโร่ เป็นพลังที่แปลกมาก ถ้าเทียบกับอสูรตัวอื่น ตัวอื่นเนี่ยเขาปล่อยพลังการอลังการงานสร้างแบบสุดๆอะแต่ไฮโร่เนี่ยยิงปืน อดีตข้างแรมคนสุดท้ายนะครับ มีนามว่า อุบุเมะ เป็นอดีตข้างแรมที่หนึ่งที่มาก่อนเอ็นมุ เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่ไม่มีบทบาทในภาคหลักเช่นเดียวกับไฮโร่ เป็นอสูรที่ได้ปะมือกับซาเนมิและมาซาจิกะ ในตอนนั้นนะครับ ทั้งสองคนอยู่ในยศคิโนเอะ เป็นยศที่สูงที่สุดรองจากเสาหลักเท่านั้น แน่นอนว่าอุบุเมะนี่แหละ เป็นอสูรที่ทำให้ซาเนมิสามารถขึ้นเป็นเสาหลักได้สำเร็จ โดยอุบุเมะเป็นชื่อเดียวกับปีศาจในตำนานพื้นบ้านของญี่ปุ่น เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดในคลิปหน้าละกัน แต่เรื่องราวของอุบุเมะในคิเมสึนั้น เป็นเรื่องที่อยู่ในนิยาย ทำให้ไม่มีรูปประกอบให้เราเห็นหน้าตาของเธอเลย แต่รูปร่างของเธอในนิยายนั้น ได้บอกว่าเป็นหญิงสาวร่างเล็ก มีเส้นผมสีดำ และรวบขึ้นเป็นมวยผม เรียกได้ว่าเป็นอสูรที่หน้าตาดีและดูสวยเลย โดยสถานที่ที่เธออยู่นั้น คือคฤหาสน์ร้างแห่งหนึ่ง เหยื่อที่ถูกอุบุเมะจับตัวไปนั้น ล้วนเป็นเด็กทั้งสิ้น แต่ไม่ใช่ว่าอุบุเมะจะจับเด็กทุกคนนะครับ เธอเนี่ยจะเลือกเหยื่อเป็นพิเศษ โดยเหยื่อที่จะจับไปนั้นก็คือ เด็กที่เคยถูกพ่อแม่ทำร้ายทารุณมาก่อน แต่ไม่ได้จับมาแล้วกินทันทีนะครับ เธอจะจับเด็กที่เลือกมา แล้วดูแลเป็นพิเศษ คอยพันแผล ให้น้ำ ดูแลประหนึ่งตนเองเป็นแม่แท้ๆเลยอะ แต่สภาพคนที่ถูกจับมาเนี่ย ล้วนซูบผอม และไม่มีแรงทั้งนั้น คาดว่าน่าจะไม่มีอาหารให้กิน ถ้ามีอาหารให้กินด้วยเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นอสูรที่เลี้ยงดีเกินไป โดยวิธีการจับนั้น อุบุเมะก็จะใช้มนต์พาเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องที่เธอใช้มนต์ไว้ และวิธีกินมนุษย์ของเธอนั้น คล้ายๆกับเอ็นมุตอนเป็นรถไฟเลย ของเอ็นมุเนี่ยจะเปลี่ยนรถไฟให้กลายเป็นเนื้อหยุ่ยๆใช่ไหมครับ ผู้ที่อยู่ในรถไฟก็เหมือนอยู่ในกระเพาะของเอ็นมุ ส่วนของอุบุเมะนั้น คล้ายกันตรงที่สามารถเปลี่ยนห้องให้กลายเป็นก้อนเนื้อได้ แต่ว่าไม่ต้องรวมร่างกับห้องนะ เป็นมนต์ลวงตาเฉยๆ ผู้ที่อยู่ในห้องเนี่ยก็เปรียบเสมือนอยู่ในท้องของอุบุเมะ เห็นไหม คล้ายกันเลย โดยอุบุเมะจะกินคนผ่านทางห้องที่เป็นก้อนเนื้อนี่แหละ เด็กที่เธอตัดสินใจกินทันที ส่วนมากเนี่ยล้วนจะเป็นเด็กดื้อที่ไม่เชื่อฟังและคิดจะหนี เพราะเธอคิดว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเป็นเด็กที่อกตัญญูต่อแม่ ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไป และเธอนะครับยังเชื่ออีกว่าการกินคนนั้นก็คือการพาพวกเขาเนี่ยกลับสู่ภายในท้องและอยู่ด้วยกันตลอดไป ก็เหมือนเวลาคนคลอดนี่แหละครับ ก็จะคลอดมาจากท้องของแม่ใช่ไหม อุบุเมะเนี่ยก็จะกินเด็กพวกนี้เนี่ยกลับไปให้ไปอยู่ในท้องของเธอ โดยวิธีการต่อสู้ของอุบุเมะนั้นไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่ เธอมักจะต่อสู้ด้วยมือเปล่า คล้ายกับอาคาสะเลย แต่ว่าฝีมือไม่เท่าอาคาสะนะ เพราะว่ามันข้างขึ้นกับข้างแรมอะมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหรือเท้า และยังมีการใช้ศิลปะการต่อสู้อย่างคาราเต้ ไม่ธรรมดาเลยอะเป็นอสูรข้างแรมที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ใช้คาราเต้ด้วย โดยท่าที่อุบุเมะใช้นั้นก็คือ ชุโต เป็นท่าที่โจมตีไปที่จุดตายของคู่ต่อสู้ ถึง skill การโจมตีเนี่ยจะไม่ได้ดูอลังการถ้าเทียบกับอสูรตนอื่น แต่เจ้าตัวนะครับบอกเองเลยว่า เธอน่ะ กินเด็กมามาก เลือดหายงหายากเนี่ยก็กินมาหมดแล้ว จึงเก่งกาจโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพลังพิเศษอะไร แต่จุดเด่นที่ทำให้อสูรตัวนี้เป็นถึงอสูรข้างแรมที่หนึ่งก็คือ การที่เธอสามารถจับแยกนักล่าอสูรและพาวาร์ปมาได้นี่แหละ คล้ายๆกับนาคิเมะเลยทำให้นักล่าอสูรเนี่ยไม่สามารถลุมเธอได้นะ ต้องต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ถ้าไม่รู้เงื่อนไขของพลัง และความสามารถสุดโกงที่ทำให้อุบุเมะเนี่ยเป็นอสูรที่ไร้เทียมทานเลยก็คือ มนต์ลวงตา อธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือ ทำให้คนที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยคิดว่าอุบุเมะอยู่ข้างหน้า แต่จริงๆแล้วนั่นคือภาพลวงตา ตัวจริงของเธอนั้นนะครับยืนอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่ารับมือยากมากๆ ถ้าไม่รู้เงื่อนไขของพลังเนี่ยก็ฟันอากาศอยู่นั่นแหละ และมนต์ลวงตาของเธอนะครับสามารถใช้กับสิ่งของได้ด้วย เธอเนี่ยสามารถเปลี่ยนสิ่งของให้กลายเป็นสิ่งของอื่นได้ด้วย จริงๆแล้วเป็นอสูรที่มีพลังซับซ้อนมาก มีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อย่างมนต์ลวงตาของเธอนั้นนะครับ วิธีที่จะคลายมนต์นั้นก็คือ ต้องทำลายกระถางเครื่องหอม พอทำลายเนี่ย มนต์ทั้งหมดก็จะคลายลงไป แต่ถ้าเราจับเงื่อนไขของพลังอุบุเมะไม่ได้นั้น บอกเลยนะครับว่ายากมากๆที่จะชนะ ทำให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยงงกันหัวหมุนหมดเลย เอาเท่านี้ก่อนละกัน แค่นี้เนี่ยเราก็น่าจะรู้จักอุบุเมะกันมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจาะประวัติของอุบุเมะกันต่อเลย เป็นตัวละครที่ข้อมูลเยอะมาก แน่นแบบสุดๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับอดีตข้างแรม แต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดาเลย จากที่เราเห็น skill ของข้างแรมที่สองกับข้างแรมที่หนึ่งไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้ามูซันยังเก็บข้างแรมในปัจจุบันเอาไว้เนี่ย คิดว่าน่าจะช่วยอะไรได้บ้างแหละ อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะจัดการนักล่าอสูรที่ไม่ใช่ระดับเสาหลักได้อยู่นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน